เจ็ด บทมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทะสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะ อัตโขจตุนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิกจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อาตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะพลวาปุริโสสัมมัน ชิตังวาพาหังปาปะสาเรยะ <coughs> ปสาลิตังวา พาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัน ตระหิตาภควโตปุ ปุ ระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาตะ อาคะตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสัมมาทหังสุจิตตะอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิรขันติปันทิตาติ อรโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายะภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขูอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเว ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิ เตภิกขเวอะเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอานาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยะถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถาสาธุกังนะมะสิกโรธภาสิสามีติเอวัน เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตะทโวจะ สิโลกะมนุสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาพุถุสีหาวสัลลีนาโลมะสัง โลมะหังสาภิ สัมพุโนโอตะ โอทาตะ มนะสาสุทาวิปสันนะม นาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานทัสสนังอเปเกสตมัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอามานุอามานุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตตาอะหุงสัพตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราหิ อนุปุพโสตสัตตสหัสสาวยขาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาหิราติสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิ เวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโรราชคหิโกเวปุลัสสะนิเวสนังพิญโยนังสหส ตะสหัสสังยขานังปยิปุรุปาสติ ภุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตระโถปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ทักขินันจะที่สองราชาวิรุณโหตปสาสติกุมภานัง กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง อุตารัญจะที่สังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง ปุริมะ ปุริมะทิสังทัตตรโถทักขิเนนะวิรุณหโกปชิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละมานาอัถังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจะนิกาสถามายากุเตนทุเวนเตทุวิภูจะวิภูสหะจันทโนกามะเศโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตนะเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอะถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพารัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทัตตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอลาวานโนมหานาโคโสปาคะสามิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนะมัชฌปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนะโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปะวะหยันตานาคาสุปันนาสารณมะกังสุพุทธัง <coughs> ชิตาวชิระหเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิติสุติจิจะ ปะหาราโทนะมู ทีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สามโยธานิพัทันเตภิกขูนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวะลาหกา วสุนังวาสโวเสโถสกโกปะคะปุรินทโททะเสเตทัสทากยาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยัสสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอะถาคูสหคูเทวาชระมัคคิริสิกขาลิวะ อริ t กาจะโรชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกากรุมมหาอรุณาอาคูเวค นะสาสห โอทาตะไคหาปะโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทะมนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุติตายามากันทกาจายสัสสิโนสัมพิตภากาลมะ เศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมมารรติโนอาคูอัฏฐาคูปรมิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสัมมิติงวนังสัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนยานามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสะทิสาสห ปวุฒชาติมะขีลังโอคะตินนะ มะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคังจันทวังอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมโตจะ ปุตตาอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโน เตสัญจมัชฌะ โตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกนหัสสะมันทิยัง เอถะคันหะถะพันธถะราเคนะพันธ มัตถุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนังอ เปยสอเปสยิ ปานานินา ปานินาตละมาจะสรังกตวานเพระวัง ยถาปาวุสโกเมโคธนยังฐานะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัติสังคุโธอาสยังวเส ตัญจสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสศาสนัง วีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกา เตชะเนสุตาติ